ได้แล้ว ช่างจอดครับช่างจอด
เอา
เงียบก็เงียบกันหมดเลยเนาะ
วันนี้ก็
เดี๋ยวค่อยพูดกันนะ จำเป็นค่อยพูด มากอะไรนะ
อุ้ย แล้วมึงไว้พูด วันนี้กับ มาพบกับบังเล
หลุดเชย
รถจอด
เรียนอะไรครับช่างวันนี้
หรืออะไรครับช่างวันนี้
วันนี้จะพามา สับ หัวเด็ดใส่กับคันนี้นะ อันนี้หัวธรรมดา
นะครับคันนี้นะครับ
หัวช่างเดชอยู่คันโน้น วันนี้จะพามาดูหัวเดิม เรียบร้อย
ดูครับ ดูน้ำมันเครื่องไม่มีสัก
เรียบร้อยน้ำแตกตรงนี้ไหลเยิ้มเลย เอาหัวออกทีน้ำเยิ้ม
หายแล้วมึงพูด
พอร์ตมันใหญ่จังวะ ตลก
พอร์ตโคตรใหญ่
โคตรรูเบลเลอร์เลยโอ้โหโคตรใหญ่
แจ๋ว แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
โอ้ยหิวข้าว
นี่
หัวหนูนี่ว่ะ ใช่ปะ
หัวโนนหน่อยๆหัวก็ไม่ไม่โนนเท่าไหร่หรอกมั้ง
เดี๋ยวไม่ไม่ต้องมานั่งดูเรื่องเมื่อคืนกูตัดชั่วโมง
นี่ครับถอดแล้วครับ
ไอเต้ก็เข้าไปดูเมื่อคืนเนี่ย
ว่ากู
หัวของช่างเดช
ช่างเดชเมืองอยุธยา
ไม่ตังค์กี่บาท
ท่อเฮงครับท่อเฮงด้วย
ช่างเดชยุทธยา ตามึงดูกล้องมาด้วยดิ เออ หมายแต่ตาไงกล้องคือนิ่งอย่างเดียว
โคตรจี้อ่ะ
<laughs>
ว่าคนที่นอน
ทำไมมัน ของแจ้งเหรอ
แต่ถ้ารอบนั้นไอเอขับก็โดนกูแดกแล้วอะ ถ้ารอบสอง
ไม่โดน
มึงลองขับคันนี้ดิ
เวลาทำเงี้ย
เอา
ได้
ขับรถจอดดิ โดนแดกแหกปากแล้วกัน
ไอ้เด็ก
นี่ครับไอเด็กพวกไปแดกข้าวเนี่ย
โดนแดกแหกปาก
เซนเซอร์ เซนเซอร์ตัวนี้มันต้องเปลี่ยน
อ๋อโอ้โหเขาสับขายที่เฟซเราไปควาย
บ้านอยู่ไหนที่ไหน
ไปพี่ข้างแม่ได้เหไปตรงนี้ไป หลุดออกแล้ว
นี่ดึงกางเกงคนไม่สมดุล
เดี๋ยวหลับนะมึง
เฮ้ยท่อนั้นท่อของอะไรนะแบรนด์อะไร
ทุกคนมันไง
ที่พี่พ่นสีอะ
M Speed M Speed
เอ็มกับอันนี้ท่อไหนไปกว่ากัน
กูว่าใบ M ไปดีกว่าอีก
เสียงมันเพราะกว่าเนาะ
เสียง M ดังดีกว่า
แม่งโคตรเล้าอ่ะอ๋อ
ตอนกูพ่นตัดอะได้ยินปะ
ก็เฮง
ท่อเฮงครับนี่
อันนี้ซื้อมาจากพี่อันนี้ไง
ดูสภาพโอ้โห
พี่
เป็นไง
อะไรวะ
สภาพดีด้วย
พี่เอิร์ธ
ไม่ใช่
แต่ไม่มีสปริงยึดนะฮะ
ไม่ใช่ ไม่ได้คอท่อมันเหมือนทำไมมันเหมือน
ดูหัวเด็กเป็นไง
เอออย่างนี้ก็ดีหน่อย
มันโง่
รถบ้านๆ
พี่เจอพี่เต้ไปใส่ปลาปะ
มันเดินออกไปหน้าบ้านแล้ว
รีบพังแม่เข้าไป อะไรนะ ฮะ รอประตูบ้านอยู่ อะไร รอประตูบ้านทางมาอยู่ ไว้แม่แม่อยู่ไหนไว้ว่าแม่ต้องรีบ
เสียงเครื่องเสียงดังแคมนิดหน่อยครับ เสียงโคตรเล้าอ่ะ
หยุดคลิปดิ
จบ
รู้เรื่อง
เดี๋ยวรออีกอีกอันหนึ่งอันนี้จบไปก่อนรออีกอันหนึ่ง
เราลัดไปเลยนะครับ
หมาจมหมาจมเออใช่นะ
ถ่ายหน้าด้วยถ่ายหน้าด้วยเดี๋ยวจะพูดอะไร
ของนะ
มันไม่ดูคันเดียว อ่ะ
เออรถรถน้ำมันไม่พอ
รถรถโก้สะดุด
รถมึงก็ดีน้ำมันไม่พอ
เฮ้ย หนา
ฮะ
หนา บายบาย ไม่ยังเอานับนับรุ่นเลย
เฮ้ย ดีมดีม
แค่เครื่องบิน โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรเหลือง